ครับ สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับในวันนี้นะครับ ยามเย็นวัน ดีๆนะครับ ตอนนี้มาดูไม้ฮวงหัวลี่เช่นเดิมนะครับเนี่ยความเจริญเติบโตในช่วงประมาณ อันนี้ต้องต่อสู้ภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมที่ผ่านมาน้ำท่วมผ่านมาแล้วก็มาไฟแล้ง อาจจะเวียนหัวนิดหนึ่งขออนุญาตนะครับ นะ เดินกล้องให้มันนิ่งนะครับ ก็อยากให้พวกเราได้เห็นนะครับใครที่รักที่ชอบนะครับ ก็ดูนะครับ ระยะเวลาในการดูแลนะครับ เกือบปีแล้วนะครับ เราก็ต้องแต่งกิ่งดูนะอันนี้ประมาณให้ คิดว่าคาดการไว้ว่าอยากให้ รากมันยึดติดให้มันแน่นดีนะครับ ก็อยากให้มันกระชับก็เลยให้มันเกิดทรงพุ่มหน่อยหนึ่ง แล้วก็ให้ได้เห็นนะครับว่าต่อไปอนาคตข้างหน้าเราก็จะตัดแต่งแล้วก็เป็นอุโมงค์เนี่ย นะครับ อนาคตข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นชัดเจนครับ ก็อยากให้เข้าใจว่า ถ้ามันเจริญเติบโตได้ดีได้ใส่ปุ๋ยดูแลรักษาได้ดีก็จะทำให้ งอกงาม แล้วก็น่าจะได้หวังผลข้างหน้านะครับ พันธุ์ไม้จาก พันธุ์ไม้ฮวงหัวลี่จาก บริษัท ดร.เจษฎา บริษัทคุณโต้งเนี่ยนะครับ ก็ในส่วนของเครือข่าย ในส่วนของ การนำพันธุ์ไม้ที่ลงทะเบียนนะในการเพาะปลูกนะครับ ของ ไม้ฮวงหัวลี่นะครับ โอ้หงมู่ไทยแลนด์เนี่ยนะครับ โอเคครับ ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมเก็บบันทึกภาพไว้การเจริญเติบโตแต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับ สวัสดีครับ